สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทางทีมงานก็ได้มีนะครับโปรโมชั่น นะครับรหัสเน็ตนะครับของเครือข่ายทรูมูฟทั้งหมด 6 ตัวนะครับมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์และคนละ1 Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่0 บาทพอนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน878 ดอกจัน0991 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตจำนวน 320 MB ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ดอกจัน878 ดอกจัน0991 สี่เหลี่ยม ไปดูตัวที่ 2 กันนะครับ ดอกจัน935 ดอกจัน35 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตจำนวน2 จิกใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน935 ดอกจัน35 สี่เหลี่ยมครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ไปดูตัวที่ 3 กันนะครับ ดอกจัน935 ดอกจัน36 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตจำนวน 10 จิกใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน935 ดอกจัน36 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน555 ดอกจัน2 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1 จิกใช้งานได้ 1 วันนะครับ ตัวนี้จะไม่ลดสปีดนะครับ ขอโทษทีนะครับ ตัวนี้จะลดสปีดนะครับ ดอกจัน555 ดอกจัน2 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 5 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2จิกใช้งานได้ 30 วันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตพม่านะครับ เราก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนภาษานะครับ จากภาษาพม่าเป็นภาษาไทยนะครับ แนะนำให้ดูทางด้านซ้ายมือของหน้าจอได้เลยนะครับ วิธีการนะครับ กดเพื่อเปลี่ยนนะครับ จากภาษาพม่าเป็นข้อความภาษาไทยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ให้เรากดดอกจัน 935 ดอกจัน 98 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 98 สี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ ของรหัสเน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด 6 ตัวที่ผมนำมาแนะนำนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำการเลือกสมัครดูทั้งหมด 6 ตัวนี้ได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Gmail นะครับ แล้วก็ช่องทางแฟนเพจนะครับของ Chatchawan Style เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ แล้วใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง ยอดละไมกันด้วยนะครับ ขอโทษทีนะครับ ช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ